Monster Hunter Wilds เปิดตัวมาก็นานแล้ว ทุกคนมีอาวุธในดวงใจหรือยังครับ ตัวผมเองชื่นชอบ Switch Axe มาตั้งแต่แรกเลยเนี่ยแหละ จะมีใครชอบ Switch Axe เหมือนผมไหมนะ ในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีการเล่น Switch Axe แบบที่ง่ายที่สุด ที่คุณฟังแล้วต้องเข้าใจได้แน่นอนครับ ช่อง Fukdukdik ก็แค่ช่องของผู้ชายคนหนึ่งที่ชอบเล่นเกมเท่านั้นเอง ผมจะทำคลิปเกี่ยวกับการเล่นเกมออกมาเรื่อยๆนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ แล้วเรามาติดเกมเป็นเพื่อนกันนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยเราก็มาทำความรู้จักอาวุธชนิดนี้กันสักหน่อยละกันครับ โดยอาวุธชนิดนี้เนี่ยมีชื่อว่า Switch Axe นั่นเอง Switch Axe เนี่ยจะมีการโจมตีอยู่ สอง รูปแบบหรือ สอง โหมดนั่นแหละครับ โดยโหมดแรกเนี่ยจะเป็นดาบ แล้วก็จะปรับเปลี่ยนมาเป็นขวานได้ ซึ่งในแต่ละโหมดเนี่ยการโจมตีรูปแบบการ combo ก็จะแตกต่างกันออกไป การกดแต่ละปุ่มเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันนั่นเองครับ อาวุธ Switch Axe ของเรานะครับก็จะมีเกจดาบที่มันเป็นหน้าตาแบบนี้นั่นเองเนาะในที่นี้นะครับเพื่อนๆอาจจะงงว่ามันคืออะไร จริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีช่องว่างที่เป็นสีโปร่งใสอยู่นะไอช่องว่างตรงนี้เนี่ยถ้าเราเก็บเกจของดาบเต็มหรือว่าขวานเต็มมันจะเป็นสีแดงนั่นเองครับในที่นี้เนาะมันจะมีอยู่ทั้งหมดสองรูปแบบเลยก็คือครึ่งด้านหลังเนี่ยจะเป็นของขวานและก็ครึ่งด้านหน้าเนี่ยจะเป็นของดาบนั่นเองครับเดี๋ยวผมจะไปอธิบายให้ฟังอีกทีนึงนะว่ามันคืออะไร มาอยู่ที่โหมดแรกก็คือโหมดขวานกันบ้างครับ ในเบื้องต้นท่าแรกกับการโจมตีนี้นะครับจะเป็นการเหวี่ยงขวานไปเรื่อยๆนั่นเองเนาะเราสามารถกดปุ่ม B โจมตีไปเรื่อยๆได้เลยครับแต่ว่า stamina ของเราเนี่ยจะลดน้อยลงไปเรื่อยๆนะถ้า stamina หมดเนี่ยเราก็จะไม่สามารถใช้ได้นั่นเองครับท่าต่อมานะครับก็คือการ combo ที่ให้เราเนี่ยกดปุ่ม Y ย้ำๆเลย แล้วการกดปุ่มนี้เนี่ยจะเป็นการเหวี่ยงขวานขึ้นลงนั่นเองครับเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านี้ผมมองว่าค่อนข้างแรงมากเลยแหละแต่ว่าช้ากว่าท่าเมื่อกี้อยู่หน่อยนึงนั่นเองเนาะ ท่าต่อมานะครับเป็นท่าเก็บชาร์จของขวานของเรานั่นเอง โดยการเก็บชาร์จนะครับให้กดปุ่ม B สอง ครั้งแล้วก็กด Y ครั้งหนึ่งให้เป็น Heavy Slam หรือก็คือทุบลงมานั่นเองครับ ถ้าเราเหวี่ยงขวานซ้ายขวาแล้วก็เหวี่ยงตัว Y ทุบลงมาเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยได้เก็บเกจของขวานนั่นเอง ถ้าขวานของเราร้อนนะครับมันจะมีไอคอนสีแดงขึ้นทางด้านบนซ้าย และตัวอาวุธของเราเนี่ยก็จะมีเอฟเฟกต์ขึ้นมาอีกด้วยครับ ในที่นี้นะครับขวานร้อนเนี่ยมันจะช่วยเพิ่ม damage ในการโจมตีในรูปแบบขวานให้เรา แล้วก็จะทำให้เราเนี่ยชาร์จเกจของดาบได้เร็วยิ่งขึ้นด้วยครับ และถ้าสงสัยว่าชาร์จเกจของดาบเร็วยิ่งขึ้นเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปถ่าย insert ให้ดูนะ ถ้าเราใช้โหมดดาบเนี่ยจนเกจสีเหลืองของเรามันหมด เราจะต้องใช้ขวานเท่านั้นถูกไหมครับ และการที่จะกลับมาใช้ดาบได้เนี่ยคือการที่เราจะต้องตีโดยโหมดขวานไปเรื่อยๆนั่นเองเนาะ ในที่นี้นะครับถ้าผมตีโหมดขวานไปเรื่อยๆ โดยขวานเรายังไม่ร้อนเนี่ยเกจของเรามันจะขึ้นค่อนข้างช้าครับ เดี๋ยวต่อมาเนี่ยผมจะลองทำให้เป็นขวานร้อนดูนะ อ่ะเมื่อเราทำเป็นขวานร้อนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มันจะทำให้เราเนี่ยชาร์จเกจสีเหลืองได้เร็วยิ่งขึ้นนะครับ ลองดูจากทางด้านบนนะ เกจสีเหลืองของเราเนี่ยจะขึ้นค่อนข้างเร็วครับ เมื่อเกจสีเหลืองขึ้นค่อนข้างเร็วเนี่ยจะทำให้เราเติมหลอดดาบของเราได้เร็วยิ่งขึ้น แล้วก็กลับมาใช้ดาบได้เร็วยิ่งขึ้นนั่นเองครับ เอาละครับเรามาเริ่มต้นด้วยโหมดดาบกันบ้างนะครับ โดยในโหมดดาบเนี่ยการโจมตีของเราเราสามารถสแปมกดปุ่ม B ไปได้เรื่อยๆอีกเช่นเดียวกันนะ แล้วในที่นี้เนี่ยความยุ่งยากมันจะลดน้อยลงตรงที่ว่าเราสามารถโจมตีโดยโหมดดาบแล้วมันจะเก็บเกจอัตโนมัติให้เลยครับ สังเกตทางด้านซ้ายมือไหมครับ ทางด้านซ้ายมือบน เกจของอาวุธของเราเนี่ยมันจะเติมขึ้นมาเรื่อยๆเลยเนาะ และถ้าเราเติมเกจอาวุธเต็มนะครับ การโจมตีของเราเนี่ยมันจะติดธาตุนั้นๆไปด้วยตามอาวุธของเรานะครับทำให้เราเนี่ยสามารถโจมตีได้แรงยิ่งขึ้นนั่นเองเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนใหญ่แล้วทุกคนถึงจะแบบควรเล่นดาบซะซะส่วนใหญ่เนาะ คือจะเล่นขวานอย่างเดียวได้ไหมเนี่ยผมว่ามันก็ได้นะ มันก็ตีมอนแล้วก็หลบไปได้เหมือนกัน แต่ว่าถ้าเราอยากรีดประสิทธิภาพของอาวุธให้ได้ดีที่สุดเนี่ย ก็ใช้โหมดดาบเพิ่มเติมด้วยนั่นเองครับ ทีนี้นะครับการโจมตีในปุ่ม Y เนี่ยมันก็จะเหมือนกันเลยครับ ก็แค่เป็นการสแปมปุ่มเนี่ยกดตีไปเรื่อยๆอีกเช่นเดียวกันเนาะ แต่ว่าข้อควรระวังก็คือถ้าเราตีด้วยโหมดดาบไปเรื่อยๆนะครับ เกจสวิตช์ทางด้านบนของเราสีเหลืองเนี่ยมันจะหมด ถ้าเกจสวิตช์หมดนะครับของเราเนี่ยมันจะเป็นขวานครับ เราจะไม่สามารถใช้ดาบได้จนกว่าเราจะเก็บเกจของดาบขึ้นมาเรื่อยๆนั่นเองเนาะ ถ้าเราเก็บเกจของดาบขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะทำให้เราสามารถกลับมาใช้ดาบได้อีกครั้งนั่นเองครับ ต่อมานะครับการโจมตีสวนกลับหรือก็คือการ Counter นั่นแหละครับทีนี้เนี่ยมันจะมีสองท่าครับทั้งโหมดดาบและก็โหมดขวานนั่นเองเนาะในเบื้องต้นนะครับถ้าเป็นโหมดขวานเนี่ยมันจะเป็น offset attack นะครับโดยการ offset attack เนี่ยมันจะเป็นการสวนกลับและ monster จะล้มลงครับในที่นี้นะครับเราจะอยู่ด้วยโหมดขวานเนาะแล้วถ้า monster ตีมาเนี่ยเราจะกดปุ่ม Y และก็ B พร้อมกันเป็นการงัดขวานขึ้นครับถ้าเรางัดถูกจังหวะนะครับมันจะทำให้ monster เนี่ยกระเด็นล้มลงไปแล้วเราก็โจมตีต่อได้นั่นเองครับ ท่า Counter ต่อมานะครับจะเป็นท่าที่เกิดจากโหมดดาบนั่นเองเนาะในท่านี้นะครับจะไม่ได้เป็นการ Counter แบบ offset ก็คือมันจะไม่ได้โจมตีให้มอนกระเด็นออกไปนั่นเองแต่ว่าเป็นการสวนกลับแบบธรรมดาทั่วๆไปเลยครับในเบื้องต้นนะครับให้เราอยู่ที่โหมดดาบแล้วก็กดปุ่ม อาร์ ที และ Y พร้อมๆกันมันจะเหมือนเป็นการตั้งท่าชาร์จค้างไว้ครับ และในระหว่างที่เราตั้งค่าชาร์จไว้อยู่นะครับถ้าสมมติ monster มาตีโดนเราเนี่ยหรือว่า monster เนี่ยคำรามเนี่ยเราก็สามารถ Counter สวนกลับได้นั่นเองครับ damage เนี่ยก็แรงพอสมควรเลยแหละ และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยเป็นการโจมตีด้วยโหมดดาบเราก็จะได้เกจของดาบอีกด้วยนั่นเองครับ ต่อมานะครับก็คือ ulti นั่นเองเนาะ ulti หรือท่าไม้ตายของเราเนี่ยก่อนอื่นเลยเราจะอยู่ที่โหมดดาบเท่านั้นนะโหมดดาบเนี่ยเราจะสามารถใช้ท่าไม้ตายได้สองท่าด้วยกันครับแต่ว่าก่อนอื่นเลยเนี่ยเพื่อนๆจะต้องเก็บเกจดาบให้เรียบร้อยก่อนนะก็คือเกจทางด้านบนซ้ายมือนั่นเองเนาะถ้าเพื่อนๆเก็บเกจดาบให้ครบเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะสามารถใช้ ulti ได้นั่นเอง โดย ulti ท่าแรกของผมนะครับก็คือเป็นท่าประจำหากินของผมเลยนี่แหละผมใช้ประจำเลยครับก่อนอื่นเลยเนี่ยให้เรากดปุ่ม Y และ B ค้างไว้ครับถ้าเรากดโดน monster นะครับเราจะขึ้นไปเกาะ monster นั่นเองเนาะไม่ว่าเราจะจิ้มโดนตรงไหนเนี่ยมันก็จะขึ้นไปตรงนั้นนั่นเองครับหลังจากที่เราขึ้นไปได้แล้วนะครับให้เรากดปุ่ม Y ย้ำๆเลยนั่นเองถ้าเรากดปุ่ม Y ย้ำๆนะครับมันจะเป็นการระเบิดธาตุของเราออกมาเป็นการระเบิดอาวุธของเรานั่นแหละครับเพื่อนๆใส่อาวุธธาตุอะไรมันก็จะระเบิดเป็นธาตุนั้นนั่นเองเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราบิวอาวุธที่แบบชนะทาง monster ไปได้เนี่ยก็จะแรงยิ่งขึ้นนั่นเองครับ ท่าต่อมานะครับก็คือท่าใหม่ที่นำเข้ามาในภาคนี้นั่นเอง ให้เรากด สาม ปุ่มพร้อมๆกันครับ แล้วก็กดค้างไว้นั่นก็คือ อาร์ ที แล้วก็ Y กับ B พร้อมๆกันเนาะ หลังจากนั้นนะครับมันจะมีชื่อท่าว่า Full Release Slash นั่นเองครับ ซึ่งท่านี้นะครับสร้าง damage ได้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวล่ะ แค่เพียงในเวลาไม่เท่าไหร่นะครับเราสามารถรีด damage ได้ สองพัน กว่าหน่วยเลยทีเดียวนะ เพราะฉะนั้นท่าไม้ตายใหม่นี้เนี่ยผมค่อนข้างชอบเลยทีเดียวครับ แต่ว่าแอบจะใช้ยากไปสักนิดนึงเนาะเพราะว่าบางทีมอนมันไม่ได้อยู่นิ่งๆนั่นเอง ต่อมาเป็นโหมดใหม่ในภาคนี้นั่นเองครับ นั่นก็คือโหมดโฟกัสเนาะ ในโหมดโฟกัสนะครับ มันจะเป็นโหมดที่เราเนี่ยสามารถปิดแผล monster ได้นั่นเองครับ การที่เราโจมตี monster ไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะเปิดแผลครับ แล้วถ้าเพื่อนๆสังเกตไม่เห็นแผลเนี่ยให้เรากดปุ่มขึ้นมาเนาะ ถ้าเรากดปุ่มโฟกัสขึ้นมาเราจะเห็นแผลแล้วก็เห็นเลือดเป็นสีแดงๆนั่นเองครับ นั่นแสดงว่าเราสามารถใช้ท่าใหม่ของภาคนี้ได้นั่นเอง ในเบื้องต้นนะครับให้เรากด แอล ที ค้างไว้ครับ และถ้าจะใช้ท่าโฟกัสก็ให้เรากด อาร์ บี ใส่ที่แผลเขาเลยหลังจากนั้นนะครับถ้าเรากดโจมตีด้วยท่าโฟกัสเนี่ยมันจะเป็นการชาร์จโหมดขวานของเราไปด้วยนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเพื่อนๆไม่อยาก combo ตีเพื่อเก็บเกรดขวานนะครับเราก็สามารถใช้โฟกัสได้เลยเนาะถ้าใช้โฟกัสแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นการเก็บขวานอัตโนมัตินั่นเองครับยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นนอกจากจะได้ item ปิดแผลเขาได้สร้าง damage ได้แล้วก็ชาร์จขวานได้มันยังมีอีกหนึ่ง secret ที่น่าสนใจครับนั่นก็คือตอนที่เราโฟกัสอยู่เราจะไม่ได้โดนมอนโจมตีจนล้มนั่นเองครับมันจะกึ่งๆเหมือนเป็นอมตะครับเพราะฉะนั้นก็ถ้าใช้โฟกัสได้ก็ใช้ไว้เลยครับ ต่อมานะครับเรามาดูการโฟกัสในโหมดดาบกันบ้างนะครับผมมองว่าการโฟกัสในโหมดดาบเนี่ยค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียวครับเพราะว่าเราสามารถโฟกัสและก็ต่อด้วย combo ulti ได้เลยนั่นเองเนาะแต่ในที่นี้นะครับมันจะต้องอยู่ในเงื่อนไขที่ว่าเราเก็บเกจของตัวดาบเนี่ยเต็มอีกด้วยนะถ้าเราเก็บเกจในตัวดาบไม่เต็มเนี่ยมันจะเป็นแบบว่าท่าไม้ตายครึ่งๆกลางๆนะครับมันจะเป็น Unburst Slash เฉยๆเนาะมันจะไม่ใช่การแบบว่าเป็น Full Release Slash นั่นเองครับ ในเบื้องต้นนะครับก็กดปุ่มเหมือนเดิมเลยกด แอล ที เพื่อเล็งโฟกัสครับหลังจากนั้นก็กดปุ่ม แอล บี ได้เลยหลังจากที่เราโจมตีไปเรื่อยๆนะครับจนครบโหมดเนาะมันจะระเบิดธาตุของเราออกมาและเราสามารถกด อาร์ ที ค้างต่อได้ครับมันก็จะเป็นท่า slash นั่นเองเนาะถ้าเกจเต็มก็จะเป็น full release slash ถ้าเกจไม่เต็มก็จะแค่เป็น unburst slash เฉยๆเนาะเพราะฉะนั้นถ้าเกจเต็มแล้วเราใช้ combo ต่อเนื่องมันจะรีด damage ได้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวล่ะ เอาละครับมาถึงการต่อสู้จริงกันบ้างเนาะว่าจะเล่นยังไงกันบ้างผมต้องสารภาพตามตรงเลยนะครับว่าตอนที่ผมเล่นครั้งแรกเนี่ยกับอาวุธชนิดนี้เนี่ยผมไม่รู้เรื่องเลยครับว่ามันสามารถเปลี่ยนเป็นอะไรได้บ้างเปลี่ยนเป็นดาบได้ไหมหรือทำอะไรได้บ้างไม่รู้อะไรเลยครับเพราะฉะนั้นเทคนิคการเล่นของผมนะครับก็คือการตีโดยการแกว่งขวานไปเรื่อยๆนั่นเองเนาะ อย่าลืมนะครับว่าเกมล่า Monster Monster Hunter World ของเราเนี่ยเป็นการที่เราเนี่ยจะต้องล่า monster ถ้าเราโจมตีเขาได้สร้าง damage ได้และเรายังหลบเขาได้ไม่ให้เราถึงแก่ชีวิตเนี่ยเราก็จะผ่าน quest นั่นเองครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าเพื่อนๆจะโจมตีแบบไหนก็ตีได้เลยครับตีแค่โหมดเดียวมันก็เล่นได้นั่นเองเนาะเพียงแต่ว่ามันอาจจะรีด damage ได้ไม่ค่อยสุดเท่านั้นเองแต่ว่าไม่มีปัญหาถูกไหมครับถ้าเรายังไม่ชินเราก็แกว่งขวานไปเรื่อยๆครับ และถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยหลบท่ามอนจนชินแล้วเริ่ม combo จนคล่องแล้ว ผมอยากให้เพิ่มอีกหนึ่งเทคนิคเลยก็คือให้เราเนี่ยใช้ขวานตีแกว่งซ้ายขวาไปมาแล้วก็กดอีกปุ่มหนึ่งปุ่มตัว Y เพื่อให้เราเนี่ยเหวี่ยงขวานลงมาครับมันจะเป็นการเก็บเกจชาร์จขวานไปด้วยครับถ้าเราเก็บเกจชาร์จขวานร้อนแล้วเนี่ยเราจะได้ damage จากขวานมากยิ่งขึ้นเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยการโจมตีของเราเนี่ยมันก็จะโหดยิ่งขึ้นนั่นเองครับเราทำแค่นี้ก่อนได้ครับ แต่ทีนี้เนี่ยถ้าเราคล่องแล้วนะครับก็ให้เราเนี่ยใช้ดาบได้เลยเริ่มเปลี่ยนเป็นโหมดดาบบ้างครับให้จำง่ายๆเลยนะครับว่าถ้าเราโจมตีด้วยขวานจนครบเกจปุ๊บเราก็ใช้ดาบโจมตีไปเรื่อยๆก่อนได้เลยครับถ้าใครเนี่ยถนัดการ Counter ก็ลองใช้ Counter เข้ามาแทรกด้วยนั่นเองเนาะแต่ถ้าใครไม่ถนัดนะครับก็ให้หลบมอนแล้วก็ใช้ดาบเนี่ยตีไปเรื่อยๆครับถ้าเราตีไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยเราก็จะสามารถใช้ ulti Zero Sum Discharge ได้นั่นเองนั่นก็คือการเอามีดเนี่ยไปปักมอนครับแล้วก็เกาะ monster แล้วก็ระเบิดธาตุออกมานั่นเองเนาะก็ไม่ได้ยากเกินไปใช่ไหมล่ะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการเกาะ monster เนี่ยมันก็ไม่ต้องคิดอะไรให้ยุ่งยากครับว่าฉันจะต้องหลบมอนหรือว่าฉันจะต้องทำยังไงต่อถ้าเราเกาะ monster ได้แล้วเนี่ยเราก็สแปมปุ่มรัวๆเลยครับเพื่อให้ระเบิดธาตุออกมาเท่านั้นเอง และนี่ก็คือทั้งหมดของการเล่น Switch Axe นั่นเองครับ ผมอยากให้เพื่อนๆเนี่ยทำความเข้าใจอาวุธนี้กันสักนิดนึงนะครับ มันไม่ได้ยากมากเลย เบื้องต้นก็แค่เก็บโหมดชาร์จขวานให้เราเต็มก่อน ถ้าเราเก็บโหมดขวานได้ปุ๊บ ตีเสร็จปุ๊บเราก็เปลี่ยนมาเป็นดาบเท่านั้นเองครับ เปลี่ยนมาเป็นดาบถ้าชาร์จดาบเต็มปุ๊บ เราก็สามารถกด ulti ไปปักตัว monster ได้เลย มันก็จะเป็นการโจมตีที่ผมแบบชอบมากเลยครับ โดยที่ว่าเราไม่ต้องไปคำนึงเลยว่ามอนมันจะตีเราอะไรยังไง เพราะว่าเราปักบนตัวมอนอยู่เนาะ แล้วเราก็สามารถใช้ท่าไม้ตายได้ด้วย เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเลยครับ ถ้าเกจดาบหมด เราก็แค่เปลี่ยนเป็นโหมดขวานแล้วก็ตีให้เต็มต่อเท่านั้นเองครับ สลับวนไปเรื่อยๆนั่นเองเนาะ หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะเข้าใจการเล่น Switch Axe มากขึ้นเนาะ ในคลิปนี้เนี่ยผมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ